นี่คืออามี เขาเป็นพยาบาล วันนี้คือวันหยุดของอามี เขาไปว่ายน้ำในตอนเช้าและไปห้องสมุดหลังจากนั้น หลังอาหารกลางวัน อามีมีนัดกับทันตแพทย์ การรักษาจำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะด้วย อามีไปที่ร้านขายยาและไปรับลูกสาวจากสถานดูแลเด็กเล็ก เมื่ออยู่ที่บ้านพวกเขาดูรายการเด็กปิกกุกักโกเนนด้วยกัน และทั้งคู่ก็งีบหลับไปบนโซฟา อามีได้เงินเดือนเดือนละ 3,000 ยูโร หลังการหักภาษีและค่าธรรมเนียมที่จำเป็นอื่นๆจากเงินเดือนแล้ว อามีเหลือเงินไว้ใช้จ่ายประมาณเดือนละ 2,000 กว่ายูโร หลังจากจ่ายค่าเช่าบ้าน ซื้ออาหารและจ่ายบิลที่จำเป็นอื่นๆ เขาสามารถใช้เงินได้ไม่เกินวันละ 20 ยูโร หากอามีต้องจ่ายเงินค่าบริการต่างๆทั้งหมดในวันนี้ด้วยตัวเอง เขาจะต้องเสียเงินมากกว่า 200 ยูโร แต่โชคดีที่อามีต้องจ่ายเพียงแค่ไม่กี่สิบยูโรเท่านั้น ซึ่งเป็นเพราะบริการถนน ระบบขนส่งสาธารณะ ห้องสมุด สระว่ายน้ำ ทันตแพทย์ สถานดูแลเด็กเล็ก รวมถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์สาธารณะนั้น ได้รับเงินสนับสนุนส่วนใหญ่จากเงินภาษี ภาษีคือเงินที่จำเป็นต้องจ่าย ซึ่งรัฐส่วนกลางและเทศบาลท้องถิ่นเป็นผู้เรียกเก็บ เงินภาษีถูกหักจากเงินเดือน เงินสวัสดิการต่างๆ บริการและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทุกๆคนต้องจ่ายภาษี รวมไปถึงบริษัทต่างๆด้วย ในประเทศฟินแลนด์มีการจ่ายภาษีโดยอัตราก้าวหน้า ซึ่งหมายความว่าร้อยละของภาษีจะสูงขึ้นตามจำนวนของรายได้ ทุกคนร่วมจ่ายภาษี แต่ถ้าผู้คนมีรายได้มากขึ้นเท่าใด ก็จะมีอัตราการจ่ายภาษีจากรายได้สูงขึ้นเท่านั้น เงินภาษีถือเป็นรายได้หลักของประเทศฟินแลนด์ เงินที่ได้จากภาษีจะถูกนำไปสนับสนุนสวัสดิการส่วนรวม การรักษาพยาบาล การดูแลเด็กเล็ก การศึกษา ถนน การป้องกันประเทศ ตำรวจ ดับเพลิงและกู้ภัย ห้องสมุด และบริการอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นได้จากเงินภาษี และความช่วยเหลือที่สังคมมอบให้ เช่น เงินสงเคราะห์การลาคลอด และเงินสงเคราะห์ที่พักอาศัยก็มาจากกองทุนส่วนรวม หากไม่มีเงินภาษี บุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์จะขาดโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ช่วงปลายศตวรรษที่ 1940 ชาวฟินมีความขาดแคลนในแทบจะทุกด้าน สงครามเพิ่งจะสิ้นสุดลง และผู้คนก็ซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้น อาหารบางประเภทมีน้อยมาก ทำให้ต้องมีการจำกัดการปันส่วน ผู้คนจำนวนมากอยู่ในภาวะขาดสารอาหาร และการเสียชีวิตของเด็กถือเป็นสิ่งปกติ มีคนเพียงบางส่วนที่สามารถส่งเสียลูกหลานให้เรียนสูงกว่าที่เรียนในโรงเรียนพื้นบ้านเป็นเวลา 6 ปีได้ ชาวฟินได้พัฒนาประเทศอย่างกระตือรือร้น ให้เป็นประเทศที่ทุกคนจะมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการศึกษาและสวัสดิการ รัฐเริ่มจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้มีบุตรให้แก่ครอบครัว ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเพื่อให้พ่อแม่สามารถจัดหายา เสื้อผ้าและสิ่งจำเป็นต่างๆแก่ลูกๆได้ คลินิกแม่และเด็กถูกก่อตั้งขึ้นโดยเน้นเรื่องสุขภาพของเด็ก ทำให้การเสียชีวิตของเด็กลดลงอย่างรวดเร็ว เด็กๆได้รับอาหารกลางวันที่โรงเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทำให้เด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจนมีกำลังใจในการเรียนด้วย ซึ่งทุกสิ่งล้วนมาจากเงินภาษี และเมื่อผู้หญิงเริ่มออกไปทำงาน รายได้จากภาษีก็เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อน ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสในการสร้างรัฐสวัสดิการที่ดีขึ้น พวกเราทุกคนจำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการทำให้ทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์มีมาตรฐานการครองชีพที่ดี ดังนั้นจึงมีการจ่ายภาษีจากเงินเดือน ผลิตภัณฑ์ บริการต่างๆ และการประกอบธุรกิจเสมอ บัตรชำระภาษีคือเอกสารที่บอกว่าลูกจ้างจะถูกหักภาษีร้อยละเท่าใดจากเงินเดือน ลูกจ้างจะได้บัตรชำระภาษีจากสำนักงานภาษีหรือจากระบบออนไลน์และนำไปให้นายจ้าง นอกจากบัตรชำระภาษีแล้ว ลูกจ้างจะต้องมีสัญญาการจ้างงาน นายจ้างจะต้องจ่ายเงินเดือนไปยังบัญชีธนาคาร และออกใบรับเงินเดือนให้แก่ลูกจ้าง ผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยก็จ่ายภาษีด้วย แต่การจ่ายภาษีของผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยจะต่างจากผู้ได้รับเงินเดือน โดยขึ้นอยู่กับสายงานและรูปแบบของธุรกิจ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ต หรือสอบถามผู้เชี่ยวชาญประจำสำนักงานภาษี ทุกคนได้ประโยชน์จากภาษีในทุกๆวันตามความจำเป็นของแต่ละคน อาบีน้องสาวของอามีจะมีลูกคนแรกในเร็วๆนี้ เธอได้รับกล่องสำหรับแม่ลูกอ่อนในวันนี้ ซึ่งมีเสื้อผ้าและของใช้ที่เป็นประโยชน์สำหรับทารก พรุ่งนี้อาบีจะไปที่คลินิกแม่และเด็ก ซึ่งจะตรวจให้แน่ใจว่าลูกของเธอแข็งแรงดี มิโกะเพื่อนร่วมงานของอามีเป็นผู้ช่วยพยาบาล ได้เข้าเรียนต่อเพื่อเป็นพยาบาลวิชาชีพ การเรียนจะไม่มีค่าใช้จ่าย และเขาจะได้รับเงินสวัสดิการจากรัฐในช่วงที่เขากำลังเรียนด้วย ซินิกะเป็นเพื่อนร่วมงานของอามี ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ ซินิกะจ่ายเงินค่าผ่าตัดเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทั้งหมด ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะถูกจ่ายโดยเงินภาษี ปีเตอร์เพื่อนบ้านของซินิกะเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว เขาจำเป็นต้องมีผู้ช่วย รถยนต์สำหรับขนส่ง และอุปกรณ์ช่วยเหลือ โดยทั้งหมดจะถูกจ่ายด้วยเงินภาษี คลาสน้องชายของปีเตอร์ก็กำลังหางานอยู่ เขาได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงาน TE ซึ่งการปฏิบัติงานของสำนักงานก็ได้รับเงินสนับสนุนจากเงินภาษีเช่นกัน นอกจากนี้เขายังได้รับเงินสวัสดิการสำหรับคนว่างงานจนกว่าเขาจะหางานได้ คลาสจ่ายภาษีจากเงินสวัสดิการที่เขาได้รับ ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าอามีซึ่งมีงานทำ หากไม่มีภาษี สังคมคงจะมีความเหลื่อมล้ำมาก และคงจะเป็นไปไม่ได้ที่หลายๆ คนจะได้โอกาสทางการศึกษา ภาษีถูกเรียกเก็บเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเรียน ในการได้รับการรักษาพยาบาล ในการได้ค่าครองชีพพื้นฐาน และเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี